Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับเน็ตอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาแกะพัสดุกันค่ะ ก็วันนี้เรามาแกะพัสดุจากคนดังนั่นเองนะคะ จากใครเรามาดูเลย นี่ แต่ว่าพี่เขาไม่ได้เขียนชื่อพี่เขาจริงๆมานะคะ แกะพัสดุจากพี่ป้อนั่นเองนะคะ ก็บอกก่อนนะว่าเน็ตเคยสั่งสกูชี่จากพี่ป้อไปแล้ว1ครั้งนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็คือสกูชี่ที่พี่เขาส่งมานะคะ มันมีตำหนิมันมีตำหนิอะเราก็เลยไปบอกพี่เขานะคะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าส่งกลับมาเดี๋ยวจะส่งให้ใหม่นะคะเน็ตก็เลยโอเคนะเฮ้ยคือพี่ป้อใจดีมากนะคะ ต้องไปซื้อแล้วนะ ทุกคนขายสกูชี่ราคาถูกด้วยนะ มาเปิดกันเลยนะคะ1 2 3อ้าว ผิดสี แล้วก็ของไม่ครบแค่สั่ง Big Peach iBloom รุ่นเก่านะคะ แต่ว่าผิดสีสั่งสีชมพูแต่ว่าได้สีเหลืองมา แล้วก็ของไม่ครบก็คือสั่งส้มไอบูมไปอีกชิ้นหนึ่งทำไงดีวะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get.